โล
<laughs>
นี่ก็
คนเดินมาเนาะก็คนก็
นี่ก็ไปกันหมดละ
ตรงนี้เราจะอยู่ข้าง
เอาทีนี้
ข้างข้างทางค่ะคนเดินผ่านไปผ่านมา
คือตอนนี้ก็มีคู่รักอยู่สองคู่ มาอยู่แถวแนวนี้เลยเด้อที่นี่ปรากฏว่า พวกเราก็มานั่งกริ้งกริ้งกังกังเขาบอกกูหนีเลยเว้ยให้กูเบื่อ
ก็ถึงเวลาที่เขาหิวข้าวแล้วพี่ตอนนี้มันจะ2 ทุ่มแล้ว
อ๋อจะ2 ทุ่มอ่ะ เดี๋ยวนะ
เริ่มบรรเลง
ไหนของพี่เลยของพี่อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่ง
ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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 วันนี้นะคะก็มา หลังจากที่ไม่มีเวลาแต่ก็อยากจะเล่นอูคูเลเล่นะคะไม่มีเวลา
คือว่าฉันน่ะก็
ทำแต่ YouTube ฮะ
ฉันน่ะมีเวลาอยู่ด้วยแต่บางคนนี่เขา <laughs> เนี่ยโค้ชเพนเขาก็ชอบอูคูเลเล่นะพูดถึงว่าชอบแหละ
วันนี้หลังจากกี่ปีนะปีหนึ่งเกือบปีนะ
เขาก็เลย พวกคุณไปเมืองโอ้คุณไม่เคยแตะเลย
ก็ปีหนึ่งก็คือเดี๋ยวมันจะใกล้จะชนปี
นี่คือใกล้จะถึงครบ1 ปีที่เราเจอกันที่เรา
ก็เริ่มมาจับ
คือว่าเขาเอาว่าจริงๆก็อยากจะพูดว่าเขาก็ประทับใจเราแหละเพราะว่าเราเป็นนักดนตรีแบบ สมัครเล่นนะเนาะแต่ว่านักดนตรีสมัครเล่นก็เลยมีคนชอบเหมือนกันนะก็มีคนชอบอะไรเหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเป็นนักดนตรีดังเด่นนักร้องดังแต่ว่า
ค่ะ ใช่
มีหนึ่งเดียวชอบเราก็โอ้โหปลื้มใจแล้วเราน่ะปลื้ม
คือ พรสวรรค์
แต่แล้วก็
คือมีความสามารถอายุเท่านี้แล้วเล่น
ทีนี้ก็เท่าไหนก็ช่างมันไม่ต้องหรอก
แล้วสรุปแล้วพี่ชอบไหมหมวกอ่ะ
ชอบ
นะอ่ะ
แล้วชอบไหมล่ะคุณ
ก็ได้อยู่
ได้ไหมหรือจะเปลี่ยน
ลูก
เอาไง
ได้อยู่เริ่มเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไรวันนี้เริ่มนานแล้วไม่ได้จับ
ถ้า คุณดีด คอร์ดซีนะหรือนิ้วไหน
เอาซีอย่างเดียว
เอาคุณไปซีอย่างเดียวก็พอเดี๋ยวดูนิ้วไหนคุณ
เนี่ย นี่นิ้วกลาง
ไม่นี่
นิ้วนางเหรอไม่ใช่กลางเหรอ
นี่
เอาเหรอ โอเค
เห็นไหมนานนานแล้วคุณก็ลืมหมด
ช่องสามนิ้วนาง
กินอะไรวะ คุณละงึด ใส่แกงขี้เหล็กก็เปล่า
กับเบียร์นี่ เบียร์ไม่ได้ดื่มนะ
ฮะ
ร้องเพลงก็คือ
ทำไมไม่ ชอบดีดด้วยนี่เหรอ
ก็ลองดูไง เพราะว่าบางทีมือมันไม่
ลาลา ลาลา ลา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  ลาลาลา ลาลา ลาลาลา
เดี๋ยวขอก่อนคุณ
ลาลาลา อาลาลา ลาลา ลาลาลา ลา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  ก็ยังไม่ได้ลาเลยแต่ร้องเพลงลาก่อนเอาเพลง
มีคนมาแอบถ่ายรูปเมื่อกี้ถ่ายวิดีโอไป เห็นไหม
กับสามีใคร
ก็ ไม่รู้จะขึ้นเพลงอะไรเพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงนี้จะกลัวติดนะ
คุณก็ดีด
หนูก็หัด
คุณก็ดีดเบอร์นี้ไปนะคุณดีดเบอร์นี้ไปเรื่อยๆแต่เราก็จะเปลี่ยนไปแต่เราก็จะร้องเพลงนะ
อืม โอเค
มารำร้องเพลงลำนำใต้ลำเฮฮาถึงข้าวพาสุขสนุกนึกนา
หนูจะตาม
เย้ายวนวิญญา ลม สิ่งพลาวพวกดาวพาสุขสมน้ำสมสุขสนุกละพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรัก ทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรี ลำวงวันนี้สุขดีรื่นรม เพลงปะเพลงปะเพลงปะแล้วมาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักคิดชมนะอารมณ์สุขเอ่ย ใครรักใครของใคร ใครรักใครของใคร ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ ใครรักใครก็ออกมารำใครรักใครของออกมารำเธอรำช่างน่าดูถ้าแม้ลำคู่จะเป็นบุญตา อย่ามาทำอย่ามาทำพูดจาประเดี๋ยวจะว่าไม่ได้อายหวานคารมละคำคมแง่งอนรู้ว่างอนจะมาวอนทำไม รับรักฉันหน่อยได้ไหม เอ้า
อุ้ยไม่ได้ฝันใจเธอมี
รับ โอ้ยอุ้ยไม่ได้ละหวานใจเธอมาเมื่อคู่นี้มาถ่ายรูปเนี่ย <laughs> เขาหวานใจเข้ามา รับรักฉันหน่อยได้ไหม
อืมอืมอืม
โอ้ยไม่ได้ละหวานใจเธอมาอุ้ยไม่ได้ละหวานใจเธอมี เนาะเราก็
entertain
เอก entertain ฮะเราเห็นดูมือเราเห็นไหมเราไปกันได้
เข้ากันใช่ไหม
ง่ายไหมคุณดูสิ
มือหนูวางแต่เป็นแล้วใช่ไหม
ก็ดู
ฮัลโหล
ลง ลงลงละน้อยลอย วน ลงเรือน้อยลอยวน ไอแสงชนหวยลาน บัวตุ้มบุกบานดอกไม้ไว้กันน้ำตามันลมพัดมาชื่นใจ คลื่นดอมหอมติ้งคงกลิ่นบัว ทุ่งบัวรำพันปันไฟ มันดนตรีฉโลมลมใจ ฟังยิ่งฟังไปยังร้าวหรือไทยเริ่มจวน เดินแล้วไปไหนจะคอยทวนอ่ะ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 ตะวันออกสตาน
ดูมือพร้อมไปแล้ว
บัวตุ้มบุกบานถึงจึงแจ่มพิมานประจันทั้งแรงตั้งใจ
แล้วหนูใช้นะ
ช่องมาแล้วนอบัวช่องงามป่าบัวเรื่องงามประดังและข้ามเรือร้อยบอยเข้าฟังไม่ยอมกลับหลัง หมดหวังทั้งทุ่งทั้งบ้าน
ตึงเย่
เย่เย่เย่เย
ตบมือให้ตัว่เอง
ตบมือตบมือ
ตบมือให้ตัวเองเก่งขึ้น
เขา ก็เก่งขึ้นนะพูดถึงอะ
หนูเหรอ
คือก็ไปจังหวะกันได้ก็ถือว่าใช้ได้คุณก็ดีดไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าหากว่าคุณใช้ไอ้นั่นไม่ได้มาดูที่ pick อะมาดูเอา pick มาดู พี่ก็
ปิ๊กปิ๊ก
pick ก็ไม่ค่อยใช้อะพี่ไม่ใช้แค่นิ้ว อันนี้ก็ได้แทนเพื่อจะได้ไม่เจ็บนิ้ว
ก็ไม่เจ็บอันนั้นแต่หนูรู้สึกว่า
มันสะดวกคล่องใจเอออ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ได้ทั้งสองอย่างนะจะลองหัดดู
อ่าอ่ะ ก็ลองดูก็ลองดูอ่าเนี่ย
นะคะก็ บรรยากาศเย็นๆก็มาฝึก ก็เวลาเราก็นะมานั่งสูดอากาศ
บ้านข่อยก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เด้อแต่ว่าข่อยก็นั่งรถเมล์มาเด้อเพราะว่า
บริสุทธิ์ แล้วคราวนี้จะมีรถกลับไอ้นี่ไหม
ก็ เขาก็
สะดวกไหมวันนี้
สะดวกสะดวกไงก็ต้องสะดวกเลยจะไปอยู่บ้านใครด่ะเราต้องกลับบ้านเราเองเนาะว่าสั้น
นะ เดี๋ยวจะไปมอมไม่ให้กลับบ้าน
โอ้
เคยอยู่เคยโดนมอมแล้วไม่ได้กลับบ้านอยู่
เจอกันครั้งแรกอะนะเจอกันครั้งแรกเขาก็แรกๆอะนะเขาก็ชวนไปสวน
อืม อือฮึ
ที่เราก็นุกใหญ่เลยเนี่ยตอนนั้นก็
รำลึกถึงอดีต
เออก็ ในช่วง1 ปีอะนะในช่วง1 ปีทีนี้คุณแฟนคุณสามีคุณเขาก็มีสวนแล้วก็ชวนเราไปทีนี้ไอเราก็ มันก็เกิด คือมีหลายคนอยู่เราก็เลยนันทนาการอะนะเราก็ ร้องเพลงเราก็ดีดอูคูเลเล่อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวช่องหนูจะลาแล้วนะพี่
จะลาไปไหนแล้ว
ก็ ลาเดี๋ยวหนูอาจจะอีกสักทอดหนึ่ง
อ่าโอเค
นะดีไหม
โอเคอีกทอดหนึ่งนี่ก็คือแนะนำเดือนนี้แนะนำว่านี่คือโค้ชเพนหรือว่าเพนเยอรมันมาแล้ว คือ
แนะนำเนี่ย
เนี่ย ก็แนะนำทุกครั้งทุกครั้งอะเพราะว่าเขา นะคุณอีทด้วย
หนูยิ่งจะซ่อนตัวอยู่
ถ้าไม่ต้องซ่อนหรอกไม่ต้องซ่อน
หนูแอบตอนนี้หนูแอบ
คืออยู่คือจริงๆแล้วคือ น้องเพนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบที่จะออกเพราะว่า
ไม่ปรากฏตัว
เขาเป็น ไม่ค่อยปรากฏตัวเพราะว่าเขาคือคนที่ผ่าน YouTube แล้วเนาะ
อือฮึ
คนส่วนมากคนที่ผ่านการทำ YouTube มาแล้วนี่
อือฮึ
เขาก็จะไม่ค่อยอะไรนักมากอะนะ
แล้วก็
มันเหนื่อยแล้วก็มีทางก็คือมีต้องทำคลิป
อือฮึก็
ต้องเป็นเรื่องราวที่จะต้อง
แล้วแต่ว่า
แล้วแต่
คนที่จะไปสไตล์ไหนคนที่จะชอบทำคลิปชอบพูดคุย
จะตาย บางคนก็พูดมากนี่ก็ได้พูดมาก
แล้วแต่ว่าเราจะไปทำคลิปอีกอย่างหรือว่าจะไลฟ์สด
อืม
บางคนก็ผ่านแล้วเขาก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆแต่ว่าพอดี
บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็เลิกก็มี
ช่วงหนึ่งก็คือ มันก็
อืม อืม
นะ
นะเข้าใจได้
ไม่ค่อย นะไม่ค่อยอยาก
ก็ ไม่ค่อยบางคนมันแล้วแต่อารมณ์เนาะ
<chuckles> อารมณ์ยังไม่
เรามีอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงแต่ว่าสาวปอพานเนี่ยละออสาวปอพานเนี่ยก็ต้องทำเพราะว่า
อะฮะ <chuckles> อืม
ยังไงก็ต้องทำให้มันครบสี่
อันนี้เขา นี่อารมณ์เขาจะดิ่งเขาอารมณ์เขาจะตรงพี่จะไม่มีขึ้นมีลง
ไม่เพราะว่า
นานๆจะขึ้นสักที
เพราะว่า
อารมณ์เขาจะแต่ของเราอะมันก็จะลงพอลมลงแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะไลฟ์ไม่ค่อยอยากจะ
คือว่า อืม คือว่า
ไม่ค่อยอยากจะสัก